สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยทางช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้ก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ ก็จะพาท่านมาแนะนำให้รู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งบางคนก็จะรู้แล้ว แต่บางคนนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ นี่คือต้นเบี้ยเศรษฐีนะคะ เบี้ยเศรษฐี เขามีชื่อเรียกว่าเบี้ยเศรษฐี บางคนเรียกว่าใบเงิน บางคนนะคะ คือชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็อะไรสักอย่างคือจำไม่ได้ เวลาจะพูดดิมันนึกไม่ออกนะคะ แต่ว่านี่เลย เป็นต้นใบเงินหรือว่าต้นเบี้ยเศรษฐี เนื่องจากว่าเขาพูดแบบนี้เพราะว่าใบเขามันเยอะนะคะ เนื่องจากเขามีใบลักษณะใบดกนะคะ ปลูกไว้ในบ้านก็ได้นะคะ ปลูกไว้ในบ้านที่โดนแดด หรือว่าเราจะปลูกไว้กลางแจ้งก็ได้นะคะ หลายคนก็จะมาซื้อไปแล้วก็ไปทำบอนไซนะคะ ไปทำบอนไซ แต่วันนี้นะคะ จะพาท่านนะคะ พาทุกท่านที่รับชมเนี่ย เรามาขยายพันธุ์ต้นเบี้ยเศรษฐีกันนะคะ นี่คือหลังจากที่เราตัดกิ่งมาแบบนี้แล้วนะคะ ตัดกิ่งมาแบบนี้แล้ว ท่านก็สามารถตัดอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลย ตัดเขาออก อยากจะได้ฟอร์มไหน อยากจะได้ยาว หรือว่าอยากจะได้ต้นเล็กๆ น่ารักจัดเป็นในกระถาง ท่านก็ทำได้นะคะ นี่หลังจากที่ได้มาแบบนี้ก็นะคะ ที่จริงแล้วแนะนำอย่างนี้เลยนะคะ ว่าถ้าเราชำยาว เขาจะทิ้งใบ เขาจะไม่สวยนะคะ เวลาเขาเนี่ยยอดเขาก็จะสูงเร็ว แต่ถ้าจะให้สวยเลยก็ต้องแบบนี้นะคะ สักประมาณนี้ ชำลักษณะนี้นะคะ อาจจะช้าหน่อยนะ แต่ว่ามันจะติด 100% เนี่ย ประมาณนี้นะคะ เราก็ดึงใบที่มันเนี่ย เพื่อให้มีที่เสียบนะคะ เสียบลงกระถาง มีที่เสียบลงกระถางนะคะ อย่างนี้เลย นี่ จากนั้นนะคะ หมอนจะชำใส่กระถางเล็ก เพราะว่ามันโยกย้ายง่ายดี <laughs> เก็บไว้ในที่มันมีชั้นวางสำหรับกระถางเล็กนะคะ ก็เลยทำอย่างนี้ แล้วกดแน่นๆนะคะ ปลูกอะไรก็ตามให้เรากดแน่นๆนะคะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ในเว็บเนี่ย ใน ช่องทั่วไปเท่าที่เห็นเขาทำนะคะ เขาก็จะ ขายประมาณ 29 บาทต่อกระถางเล็กนี้นะคะ นี่เลย นะคะ ถ้าท่านใดมีต้นอยู่แล้วก็ลองชำดูชำง่ายมากนะคะ ชำง่ายมาก รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ช่วงใหม่ๆก็สัก 3 วันค่อยรดครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ถ้าเรารดเยอะไปเนี่ยเขาจะเน่าได้ เพราะเขาเป็นไม้อวบน้ำอยู่แล้วนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยก็รดครั้งเดียว จากนั้นก็น่าจะเว้นไปสัก 3 วันรดครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะ 1 สัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นยอดเขา ตั้งขึ้น พอยอดเขาตั้งขึ้นเนี่ย เราก็รู้เลยว่ามันมีรากเดินแล้วนะคะ นี่คือต้นเบี้ยเศรษฐีหรือว่าต้นใบเงินนะคะ หามาปลูกนะคะ ถ้ามีก็ชำเลยขยายเลยง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ รับชมจนจบขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปใหม่ๆลงให้ทุกท่านที่ติดตามได้รับชมนะคะ เพื่อที่เราจะมาแบ่งปันความรู้ด้วยกัน ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ